Hello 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 ไอริน <laughs> รักยิ้มวันนี้ Hello hello ไอ้รักยิ้มกับเป็นตีอีหล่ะ Hello hello เมืองเมืองเพิ่นโหดสวนเพิ่นกันสายยางกับเขาเว้ย เก็บโหระพาให้หน่อย เนี่ยได้เห็ดมาจะผัดเห็ดเนี่ย เลิกยางนานนุกก็ย่างไปทั้งพูนพูนพูนเขาทั้งพูนค่ะ โหระพามีอยู่หนึ่งต้นกำลังจะตายแล้วด้วยฮกอื้อคือเลยนะสวนน่ะ
เอายอดใช่ไหม
เอายอดมา
นอนเด้อเอาไปนอน
ฮอดแล้วเด้นี่ฮอดฮอดแล้วเด้นี่ อยากพัดก็มาพัด มาฝั่งนี้สิทำไมดูฝั่งนี้ อ้าว ดีๆนะ บอเหลวบ่ได้พัดขิงพัดขิง
เวลาตูตูดอยู่
เอาใส่แล้วนะเห็ดเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ได้เลย โอ้ยแดงคือลืมกด
สูตรนี้
เป็นไหมคะ
ไม่มีรสชูรสเหมือนเดิม
ไม่มีชูรสค่ะ โนชูรสค่ะ
ผักคือเหมือนเขื่อน
ชูก้าเท่านี้พอไหมคะ ชูก้าหน่อยค่ะ
พอแล้วค่ะ
ชูก้าเท่านี้พอไหมคะ
พอค่ะ
พอก็พอค่ะ
เมื่อคืนกินน้ำย่อยดีตาก็เยิ้มลงเยิ้มลงกลับพบหลด
ตึงดึง
ไปเดี๋ยว
ตึงดึง เดี๋ยวมันจะเค็ม อ้าว คนค่ะ ให้เห็ดสุกนะคะ ให้มันหอมนะคะลูก คนค่ะ
โอ้ วิทำไมหอมจังมันเหมือนอันนี้ไหม
ไม่ใส่น้ำนะคะ อันนี้เพราะว่าเห็ดมันดูดน้ำมาแล้วค่ะ เห็นบ่น้ำมันออกหลายๆบางหันบ่มีน้ำเห็นบ่
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
You know understand บ่